Hello, motherfucker.
หลบไม่ทันจริงๆสวัสดีครับพี่ครับผม จะไปไออ่างนี่ครับผมอ่าง ผมก็ไม่เข้าใจนะผมพยายามจะมาฝั่งขวาแล้วแต่ทำไมเขาไม่มาฝั่งนี้วะผมก็ไม่เข้าใจจริงๆ โอ้ฟ้าสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ LayzaRacing และก็หยกซ่าเรซซิ่งนะผมวันนี้เราจะไปเที่ยวอ่างกันวันนี้เมียอนุญาตให้ไปเที่ยวอ่างให้ไปเที่ยวอ่าง
เพราะเมียไปด้วย
ไปอ่างไปหาหอย
ปวดขี้
เก็บขี่ลายเก็บขี่ขี่ใส่สงรถโอเควันนี้เราก็จะไปกับนุกเกอร์ ซี บี อาร์ พันแล้วก็อาร์ม อาร์ ซิก โอเคมันไปขี้ให้มันขี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวขี้หักใน
A few moments later.
ไปกันทุกคนขี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะหยกซ่าขี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตดไหม
ไม่ตด
เป็นเป็นแข็งหรือเป็นน้ำ
เอ่อเป็นอากาศ
เป็นอากาศตดแบบพร้อมเป็นเฮ้ยแบบนั้นเรียกตดไม่ใช่ขี้ดิ ขับรถที่ดีสตาร์ทรถที่ดีควรอุ่นเครื่องก่อน สักหนึ่งนาทีนะครับ ให้น้ำมันเครื่องมันอุ่น โอเคเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเดี๋ยวผมไม่บอกหรอกว่าจะไปไหน เราดูเช็คคลิปแล้วกัน ทำอะไรอีก ทำด้วยปรับการสะบัดมาติดนะครับผมการสะบัดมาติดปรับง่ายมากไม่ต้องล้วงลงไปลึกเยอะนะหรือว่าไม่เกี่ยวหรอก การสะบัดดูกติมันอยู่ข้างบน จังหวะนี้โซ่ต้องเข้าแล้วโซ่หย่อนละ เดี๋ยวเราต้องไปเจออยู่ที่แปดสิบพรรษาก่อนนะครับปตทแปดสิบพรรษานัดน้องๆไว้ที่นั่นบอกแบบไวมากครับผมผมโพสต์ไปเมื่อสามสิบนาทีเมื่อสักครู่นี่เองทริปไวทริปไวหัวหน้าเผ่าผมนะนี่ ยกซ่า ซี บี อาร์ พัน
Remember when I ain't have shit, I used to pray for abundance. And the money don't come before family, nigga, I started with nothing. They mad that I took the wrong route, but my car go two hundred. But it was too many days I was down and out, and they ain't give me nothing.
เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่วิบากเราเคยไป เราเคยไปตอนเราขี่วิบาก โอ้
I ain't have shit, I used to pray for abundance.
สิ่งแนะนำนะเนี่ย ไม่ใช่ในน้ำบนน้ำ ซิ่งบนน้ำ วงการเดียวที่เราไม่มีผมกลัวน้ำครับทุกคนผมกลัวแบบว่าขี่ไปแล้วล้มไปแล้วจุกจุกหายใจไม่ออกตายคาน้ำอันตรายมากเลยผมกลัวน้ำคนชอบว่ายน้ำก็ชอบนะแต่ผมนี่กระโดดลงไปในน้ำปุ๊บมันรู้สึกหายใจไม่สะดวกไงไม่รู้เป็นคนไม่ค่อยชอบน้ำยิ่งแบบเวลาข้ามเกาะไปอย่างเงี้ยแล้วเจอมองไปทางไหนเจอแต่ทะเลด้วยโอ้ผมยานยานที่รอดบ้านเมียงนี่ยานมะขอทาตะกยานเนาะ เฮ้ยใครมาถอดพ่วงทิ้งไว้แถวนี้วะเดี๋ยวตอนกลับถ้ายังไม่มีใครมาเอาเดี๋ยวผมเอาใส่พ่วง วี โฟร์ กลับบ้านเลย มันจะลากได้ไหมทุกคน
And the money don't come before Family, nigga, I started with nothing. They mad that I took the wrong route, but my car was two hundred.
ไม่คิด ว่าน่าจะลาก ไหวนะ
But it was too many days I was down and out, and they ain't give me nothing.
วี โฟลาก หัวลาก
Cracking them cars so I can get anything. Crazy how family turning to enemies, still in the way. These niggas my mini me, started a flame and it's burning for centuries. I got in my bag, ain't playing no tag. I'm putting pressure.
ถ้าเราไม่ชัวร์ว่าจะมุดนะครับ เราอย่ามุดนะครับทุกคน เอาที่เราชัวร์คนอื่นไปได้ก็แล้วแต่ เราจะประเมินค่าตัวเองว่าเราจะสามารถไปได้ไหม อันตรายไหม แต่พูดถึงเฉลี่ยของการเกิดอุบัติเหตุก็ส่วนมากบิ๊กไบค์ก็จะมีชนเบรกไม่อยู่ อ่ายูเทิร์นหมาตัด ยกล้อล้มมันก็จะประมาณนี้นะ ไม่ค่อยเคยเจอว่าอุบัติเหตุแบบมุด มุดแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี้ย หรือว่าผมไม่เคยเจอข่าวพวกนี้ก็ไม่รู้นะ แต่พูดถึงวงการข่าวที่เกี่ยวกับบิ๊กไบค์เงี้ย จะพูดทำไมวะเนี่ยวะ ก็เห็นทุกครั้งก็สลดทุกครั้งนะครับผม อันตรายนะ แต่เมียผมยังขับเร็วอยู่ ผมนะเป็นคนขับแค่ประมาณเนี้ยร้อยยี่ เมียผมเนี่ยมันมันพาขี่เร็วทุกคนดูดิเห็นไหม มันไปเร็วเร็วเร็วเลย ทุกวันนี้มันไม่ได้ไปด้วยนะ มันมีแต่หาที่ไปแล้วเราไปไปด้วยกับมัน โอ้สวยมีเมียย่าให้เมียขับรถบิ๊กไบค์เป็นแท้ซอยนี้แหละที่เป็นข่าวว่า อ่าหลอกลูกค้าว่าทุเรียนโลละร้อยโลละร้อยคือเขาเขียนว่าชะนีอ่ะโลละร้อยแต่หมอนทองร้อยหกสิบที่เป็นข่าวออกทีวีดังๆก็นี่แหละ แถวนี้เลย เพื่อนรักอาร์ม อาร์มเพื่อนรัก ชวนไปไหนไปหมดไอ้นี่ อาร์มขี่รถเล่นปะไป พ่อด่าเอ๊ะพ่อดูคลิปนี้ด่าเอ๊ะก็ถ้าพ่ออาร์มดูอยู่ก็สวัสดีพ่ออาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็น เอฟ ซี ดูช่องเลซ่า ขอบคุณทุกคนด้วยที่กำลังชมตอนนี้อยู่ บางทีก็แปลกดีอ่ะพ่อเข้ามาดูช่องแล้วก็รู้ว่าลูกไปออกคลิป คือพ่ออาร์มนี่ก็ขับบิ๊กไบค์เหมือนกันนะครับผม พ่อเล่นฮอนด้าลูกเล่นยามาฮ่า
Hello, motherfucker.
หลบไม่ทันจริงๆ สั่งจากวันด้านมามันก็เอาไปใส่ พ่อมันครับ ใบนั้นมันครับพอดีหัวมันนะครับ มันก็เลยแห่ผมไปใส่เลย just one จี พี วัน อาร์ สวยมาก ด้วยความที่หัวมันเล็กนะไอหยก หัวผมมันใหญ่ หมายถึงหัวศีรษะนะไม่ใช่หัวตรงเอว เออ หัวตรงเอวก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ หัวเข็มขัด นี่เป็นไงเมียผมโคตรเก่งอ่ะ บอกสัญลักษณ์ด้วย มองดูดีๆมีพี่ๆน้องๆเขาปั่นจักรยานหรือเปล่าส่วนมากเส้นนี้เขาปั่นจักรยานกับวิ่งไหนคนที่จะไปด้วย สวัสดีครับพี่ครับผม จะไปไออ่างนี่ครับผมอ่างตรงปักธงชัย ครับผม ครับผมมีกันนี่แหละครับผมห้าคนรอเพื่อนอีกคนหนึ่งครับพี่ขอบคุณครับ ใช่ครับรออีกคนหนึ่ง ไหนนายก ครับพี่ครับขอบคุณครับผมโควิดนะครับก็พยายามอย่ารวมตัวกันเยอะ
ไม่มีไม่มีการเฝ้าระวัง
ครับผม
การรวมตัวกันแบบนี้เนาะ
ครับผมครับเข้าใจครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
เขาไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วไป <laughs> ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับที่เข้ามาถามครับผม ไปเอาขอบคุณพี่ตำรวจนะครับที่เข้ามา ถามไถ่กันนะห้ามรวมตัวกันผมก็ไม่ค่อยได้รวมตัวเท่าไหร่หรอกครับก็มีกันสามสี่คนแค่นี้แหละครับผม ขึ้นเลย เออเอา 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 <laughs> เออขึ้นยากเหมือนกันนะเนี่ย มาสูง นะครับเขาก็ไม่ให้รวมตัวกันเกินเท่าไหร่สิบคนหรือเปล่า หรือยี่สิบคนผมจำไม่ได้นะครับ เราก็ต้องช่วยกันดูแลด้วย เนาะ ผมก็ไม่เข้าใจนะผมพยายามจะมาฝั่งขวาแล้วแต่ทำไมเขาไม่มาฝั่งนี้วะผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเบรกก็ลากล้อเลย คือทำไมเวลาข้ามเข้าใจอยู่ว่าจะมาเลนนี้แต่ซ้ายก่อนได้ไหมคุณมาช้าคุณควรที่จะมาซ้ายก่อนแล้วก็หักไปขวาไม่ใช่คุณข้ามมาสองเลนแบบนี้ มันคิดไม่ได้มันคิดไม่ออกคือผมคิดว่าคุณจะมาซ้ายผมก็เลยเบี่ยงออกขวานึกออกปะแล้วคุณเล่นมาสองแบบนี้เลยโอ้ยคุณจะชิวางไหน เฮ้ย เพิ่งถึงแยกสวนสัตว์อยู่เลยครับทุกคน อ่ะพี่ตำรวจอยู่ข้างหลังพวกมึงอ่ะ
And the money don't come before family, nigga. I started with nothing. They mad that I took the wrong route, but my car was two hundred. But it was too many days I was down and out, and it ain't even nothing. Cracking them cars so I can get anything crazy. How family turning to enemies, still on the wave. These niggas my mini me started a Flame is burning for centuries. I got in my bag and playing no tag. I'm putting pressure on these niggas. You know them boys playing hard on play like Giants. We stepping on these niggas. That money can't make a nigga real. Why some nigga kill me for the deal? And the trap going like a Navy SEAL. Bro, Q B.
โอ้อยากมีบ้านแบบนี้จังโอ้ขี้ขี้เกียจขี้เกียจกวาดไม่มีหรอกไม่เอา โอ้มาถึงก่อนละเฮ้ยโคตรสุดอะอันเนี้ยรุ่นพ่อเลยนะเนี่ย
พี เซด เอ็ม
กี่ซีซีเนี่ย
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบอันนี้ยืนพื้นได้เท่าไหร่
ร้อยหกบวก
ร้อยหกสิบอะ
ใช่
เย็ดเคเอาเรื่องว่ะไม่ได้ล้มแล้วอุบัติเหตุตายนะสนิมจะแดกตาย <laughs> บาดทะยักของพ่อหรือว่าเราไปซื้อมาอีกทีหนึ่ง
คืออันนี้เป็นของญาติของเพื่อนแล้วผมก็
ญาติของเพื่อน
ไปยืมมันมาแล้วก็ปั้นด้วยกัน
ท่อโอ๊ตเหรอดิ
ใช่ครับโอ๊ตวิทยา
เอโอทีโอ๊ตเฉพาะใช้ในสนามแข่งเท่านั้นไอ้เหี้ยพี่จะได้ทำอะไรวะถ้าพี่ซื้อมาวะ พี่ก็ได้นั่งทำทั้งวันไม่ได้กินข้าวกินน้ำไม่ <laughs> ไม่ได้ออกทริปแน่นอนเลย
หลายอย่างอยู่ครับ เพราะว่ามันต้องทำเครื่องด้วย
สวยสวย อืมเสื้อรุ่นหนึ่งตั้งแต่แซดแปดร้อยเลยนะเนี่ย สุดยอด
ออกทริปแรกคือเอาไปนครนายกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เอา อ่าฮะที่ผ่านมาเมื่อกี้น่ะ
ใช่ ไปกับคันนี้แหละ
อ๋อเฮ้ยไปถึงเหรอ
ถึงครับ
เฮ้ย
For family, nigga, I started with nothing. They mad that I took the wrong route. My car was two hundred. But it was too many days I was down and out, and they ain't give me nothing. Cutting them cars so I can get anything crazy. How family turning the enemy, stealing away. These niggas my mini me, starting to flame, burning for centuries. I got in my bag and playing no tag. I'm putting pressure on these niggas. You know them boys feeling hurt on play like Giants. We stepping on these niggas. Ain't money can't make a nigga real. Why
ก็หมู่บ้านพญาปราบนะครับเข้ามา เฮ้ยทางนี้เราเคยมาไหมวะ ไม่น่าจะเคยมานะแต่ก็น่าจะเคยมานะ สมัยขี่วิบากจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน มันคนละ feeling อะ
It was at this moment he knew he fucked up.
เฮ้ยหมาไอ้เหี้ยมึงจะมาอย่างนี้ก็มาเลยเหรอ ต่อมึง ต่ออีกแล้วโอ้ข้าเนี่ย ต่อบอกว่าแม่งมีแต่เรื่องสวยๆโอ้โหต่อพาพี่มาอย่างเงี้ยนะ แล้วพี่เพิ่งล้างรถเมื่อวานเนี่ยนะ อ่างลำสำลายเอานึกว่าตรงไป เฮ้ย แกะ แกะ แกะหรือแพะด้วยมีตัวเล็กด้วย แกะหรือแพะปะแพะเนาะ แพะจับแพะชนแกะแกะเอาขนแพะ แกะหรือแกะมีเขาหรือว่ามีขนวะคือคือแบบผมไม่มั่นใจอะแกะกับแพะ แพะมีเขา แกะมีขน หรือยังไงวะ มันก็มีขนหมดแหละ แต่ขนแกะเออเขาบอกขนแกะขนแกะก็ต้องขนยาวกว่าใช่ไหม ยังวะ ไม่จะออกข้อสอบตายเลยกู <laughs> แกะกับแพะเนี่ย ถึงแล้ว ทุกคนจำได้ไหมตอนที่ผมขี่ข้างๆตำรวจตั้มตรงนี้แหละ โหน้ำขึ้นโคตรเยอะ ส่วนมากตัวนี้จะเป็นสวรรค์ของวิบากนะครับ พาสาวมาฮันนีมูนเนาะทุกคนเนาะ สาวมอปลายเฮ้ย จำแกน ถอกให้หมดปลาย มีสาวมอต้นแล้วชอบมาเที่ยวสาวมอต้นสาวมอ ตูดกระแทก เชี่ยว พอ ดับคาเกียร์ คาเกียร์ยังไอ้เมื่อกี้ลูกระนาดแม่งดีดกูชิบหายเลยตูดกูเลยจะกระแซงรถไปเมื่อกี้นี่ น่าจะไฮไฟอ่ะเมื่อกี้นะนี่นะครับผมบรรยากาศก็สุดๆเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมก็ถึงสักทีนะครับผมลำสำรายขับมาก็ไม่ไกลจากคำแหล่เขื่อนลำพะเพิงเขื่อนลำพะเพิงตรงไปอีกนะครับก็คนอาจจะเยอะหน่อยตรงนี้ก็อาจจะชิวๆหน่อยนะครับใครที่ยังไม่เคยมาก็มากันได้เลยโอเคฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบายไว้ขับนะครับผมสู้ๆนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าว่าผมจะไปงมหอยกันนะครับผมเดี๋ยวงมหอยกันก่อน เดี๋ยวไปทำกินกัน ชิวๆขับบิ๊กไบค์มางมหอย